สภาที่เคารพกับผมณัฐวุฒิ ประเสริฐสุวรรณสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎร โดยมีท่าน ประธานไพจิตรศรีวรขานเป็นประธานแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องบริการปรับปรุงการบริการประชาชนด้านทะเบียนราษฎร และบัตรประชาชนรวมทั้งการบริหารราชการส่วนภูมิภาคผมจะขออนุญาตพูดประเด็นเดียวนะครับ เรื่องการ บริหารราชการส่วนภูมิภาคเนี่ยนะครับท่านประธานครับ ก็น่าชื่นชมนะครับว่าในรายงานฉบับนี้ ได้กล่าวถึงเรื่องการกระจายอำนาจไว้ในหลายหน้าด้วยกันนะครับยกตัวอย่างเช่น หน้าที่50ก็จะพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจไว้ในข้อ2หน้าที่69ก็จะพูดถึงข้อสังเกตและข้อเสนอแนะก็จะพูดถึงเรื่องกระจายอำนาจไว้เช่นเดียวกัน ถึงเวลาแล้วครับท่านประธานครับ การกระจายอำนาจโดยเฉพาะการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดที่พร้อม ในจังหวัดที่เหมาะสมเนี่ยสมควรเป็นอย่างยิ่งครับท่านประธานครับ สมควรก็เพราะว่า ท่านประธานลองดูเอกสารฉบับหนึ่งนะครับ เอกสารฉบับนี้ ฝ่ายโสตช่วยขึ้นเอกสารฉบับเดียว ขึ้นดูนะครับวันนี้ครับ ในอำเภอหนึ่ง ได้ทำหนังสือถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อขอรับการสนับสนุนค่าสาธารณูปโภค จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นเทศบาลไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล ขอแห่งละ 1,000 บาทเพื่อมาช่วยค่าไฟฟ้าค่าสาธารณูปโภคของอำเภอ มันสมควรเหรอครับ นะในฐานะที่เป็นผู้มีอำนาจ ผู้ดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยซ้ำไป แต่เสียดายครับใน เอกสารฉบับนี้ ได้พูดไว้ในหน้า50เนี่ยครับ การกระจายอำนาจแต่มีคำว่าแต่ไว้นะครับ แต่ โดยหลักการน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ ใน บริบทของการบริหารราชการ ของไทยเป็นลักษณะของการรวมศูนย์อำนาจตั้งแต่แรก ก็คือบริหารราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคและส่วนท้องถิ่น ผมไม่เห็นด้วยใน รายละเอียดบรรทัดนี้นะครับ ผมเคยเสนอไว้นะครับว่า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นน่าจะแยกออกไปจากกระทรวงมหาดไทยได้แล้วครับ เพราะอะไรปรัชญาแนวความคิดมันต่างกัน มหาดไทยรวมศูนย์ แต่องค์กรกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นเขากระจายอำนาจ กระจายออกไปเพราะฉะนั้นเราไปตั้งหน่วยงานใหม่ไม่ต้องเป็นกระทรวงก็ได้ นะครับเป็นคล้ายๆสำนักงานเศรษฐกิจ และสังคมแห่งชาติก็ได้ นะมันจะทำให้การบริหารงาน มีประสิทธิภาพแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนมากขึ้น อย่างไรก็ดีครับก็เป็นส่วนหนึ่งฮะที่เป็นคณะกรรมการได้ศึกษาไว้ เรื่องที่สองครับเป็นห่วงครับ เป็นห่วงเรื่องบทบาทหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด ผมยกตัวอย่างสองกรณีเท่านั้นแหละ กรณีแรก เรื่องน้ำท่วม อย่างครั้งนี้ที่จังหวัดสุพรรณบุรีของผมเนี่ยอุทกภัย ท่านประธานครับมีกี่หน่วยงานที่ดูแลเรื่อง น้ำ ตั้งแต่สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติสทนช. 2จะมีกองอำนวยการน้ำแห่งชาติคือกอนช. 3มีกรมชลประทาน 4มีผู้ว่าราชการจังหวัดในแต่ละจังหวัด 5ยังมีสำนักงานชลประทานมี17แห่งนะครับทั้งประเทศ อย่างจังหวัดสุพรรณบุรีของผมเนี่ย มีสำนัก ของกรมชลประทานอยู่3แห่งอยู่ในจังหวัดเดียวเนี่ยนะ ตั้งแต่สำนัก11สำนัก12และสำนัก13สำนัก11ตั้งอยู่ที่บางบัวทองดูแลโครงการพญาบลือดูแลโครงการเจ้าเจ็ด เจ้าเจ็ดเป็นทุ่งรับน้ำ นะครับอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำท่าจีน แล้วยังมีสำนัก12อยู่ที่ชัยนาท ดูแล ทุ่งรับน้ำโพพยา สองหน่วยงานเนี่ยนะครับ ทำงานไม่ได้บูรณาการกันแล้วผู้ว่าจะทำยังไง ในแต่ละสำนักก็ยังมีโครงการต่างๆแยกออกไปอีก อย่างสำนัก11เนี่ยนะครับมีโครงการเจ้าเจ็ดกับโครงการพญาบลือ ยังไม่บูรณาการเข้าไปด้วยกันเลยน้ำระบายน้ำมาโครงการเจ้าเจ็ดทุ่งรับน้ำลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา พญาบลือโครงการเดียวกันเนี่ยไม่ยอมรับน้ำให้ผ่านไป ตามธรรมชาติ ลงสู่ทะเล มันก็เป็นปัญหาเกิดขึ้นน้ำท่วมมหาศาลมากมายสร้างความเดือดร้อนสร้างความเสียหายจนกระทั่งต้องมีการฟ้องร้องกันอยู่ในขณะนี้ กอนช.มีนโยบายว่าให้ลดน้ำทุ่งเจ้าเจ็ดลง50 เซน กรมชลประทานขนเครื่องไปครั้งเดียว24เครื่องครับ ไปตั้งอยู่ที่ประตูดับเงิน พร้อมที่จะสูบลงท่าจีน ในขณะเดียวกันโครงการพพยาอยู่สำนัก12ยังท่วมเต็มปิ่มเลยเท่ากับว่าถ้าสู่ฝั่งเจ้าเจ็ดสำนัก11ลงไปก็จะสู่สำนัก12ไปท่วมทุ่งฝั่งนู้นถามว่า ทำไมไม่บูรณาการร่วมกันระหว่าง หน่วยงานต่างๆในกรมชลประทานเหล่านี้แล้วผู้ว่าทำไง ผู้ว่าต้องประสานอย่างไร บทบาทหน้าที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดอันนี้ฝากกรรมาธิการด้วยนะครับ ทำให้เกิดความเสียหายมากมายมหาศาลขณะนี้ อีกเรื่องหนึ่งครับ ผมในฐานะที่ทำหน้าที่ประธานกรรมาธิการแก้ไขปัญหาราคาผลิตผลเกษตรกรรมอยู่ในขณะนี้นะครับ ผมต้องตั้งอนุกรรมาธิการ แก้ไขปัญหาลักลอบสินค้าเกษตร เข้ามาภายในประเทศ เพื่ออะไรครับเพื่อรักษา supply ให้มัน ในปริมาณที่สมดุลทำให้ราคาดี แต่ถ้ามีการลักลอบนำสินค้าเข้ามาราคาก็จะตกลงยกตัวอย่างปีนี้ครับ ปีนี้ข้าวโพดไม่ได้นำเข้ามาเลย ราคาจึงดีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ว่าทำยังไง มีหน่วยงานต่างๆไม่ว่ากรมศุลกากรฝ่ายความมั่นคงทหารตำรวจ ดูแลอย่างนี้ วันนี้ยังแก้ไม่ได้ครับ เรื่องการลักลอบนำสินค้าเกษตรเข้ามา สิ่งเหล่านี้นะครับก็ฝากกรรมาธิการครับว่า 1. กระจายอำนาจสำคัญ 2. บทบาทของผู้ว่าราชการจังหวัด จะทำอย่างไรที่จะประสานงานกับส่วนราชการต่างๆในระดับประเทศในระดับ ภูมิภาคหรือในจังหวัดของตัวเองเพื่อไม่ก่อให้เกิดความเสียหายขึ้นในจังหวัดอย่างเช่นกรณีน้ำท่วมหรือการลักลอบนำสินค้าเกษตรเข้ามาภายในประเทศขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับ